เริ่ม
สวัสดีครับผมวันนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างทีมมัธยมหญิงและชายแบบคละกับประถมครับ เป็นที่นิวมสองครับเสิร์ฟข้ามไปแล้วตีโดยนิวชาย ปล่อยหลังมาแล้วตั้งให้ลูกนี้ต้องแก้กลับไปก่อนครับ แหมเล่นไม่เซฟอย่างนี้ แหมปัดอย่างนี้ครับ ตัวตั้งยืนงงเลยครับ เสียสกอร์ scoreboard ทำงานด้วย นับแต้ม ก็ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับผมและดีมตั้งให้พลิกลูกนี้ตบไปแดนหลังแม่ออกครับ แรงยังเหลืออยู่ครับเพิ่งเริ่มเซตครับ แหม ยิงแรงดีอยู่แล้วด้วยตบเอาตบเอาครับวันนี้ วันนี้แดดออกครับผมนักกีฬาของเราน่าจะเครื่องร้อนกันแล้วครับวันนี้ แนวหลังของมัธยมชายรับโดยน้องประถมครับ ตีแก้ไปและลูกนี้ ตั้งให้พลิกครับแหมตีไปแดนหลังและจังหวะนี้ยังไงครับแหมเข้ามาแก้ยังทันครับ ตีสวนกลับมาโดนตบกลับไปครับ ต้องตั้งให้เพื่อนหน้าเน็ตและตบครับ ยังไม่กดเท่าไหร่ครับแต่ว่าลูกนี้ครับแหม รับได้ดีและ เป็นการฟาวล์ครับผมแหม มัธยมหญิงครับเป็นภาพิมลครับ เสิร์ฟไปแล้วแม่วันนี้ครับเครื่องยังไม่ติดครับ ไม่ทราบว่าได้วอร์มเสิร์ฟมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่าลูกนี้แป๊กครับ เสิร์ฟโดยคุณนิวชายและบอลมาที่รัตนันครับ ตั้งให้อย่างนี้แล้วยังไงครับแม่ ตีโตกลับไปก่อนลูกนี้สลาวุธ เล่นเร็วครับ ไม่เท่าไหร่ครับอย่างนี้ ก็ตั้งได้แม่ตบสบายครับทีมชาย สลาวุธได้หัวเสาเมื่อไหร่อันตรายครับ ลูกนี้งัดขึ้นมาแม่รีบเล่นครับ จะเล่นท่าพิสดารครับแม่ พิสดารกับทีมตัวเองเลยครับ อย่างนี้ทีมลำบากครับวันนี้ ปวันรัตน์เสิร์ฟไปแล้วแม่เข้าแดนหลังครับ ยืดตัวมารับไม่ทันครับแม่สปอนเซอร์พื้นปาเก้ต้องเข้าโดยเร็วครับไม่งั้นนักกีฬาของเราไม่สามารถลื่นล้มลงไปรับได้ครับ เสิร์ฟไปแนวหลังครับแม่ เกี่ยงกันรับครับอย่างนี้ มีหวังได้เก็บบอลเข้าตะข่ายแล้วครับ เสิร์ฟข้ามไปแล้วลูกนี้ ย้อยมาที่แดนยิงครับและกิ่งตั้งให้แม่ เซตยอดไปครับ ตบเลยครับแม่ ไม่ทันได้กินน้องออมครับมือไวจริงๆ แนวหลังรับมาแล้วพี่นายต้องแก้ให้จังหวะนี้สลาวุธแม่ตีแป๊กครับแต่ยังข้ามอยู่ เจอสวนไปอย่างนี้ครับแม่เข้าไปที่แดนหลังแล้วยังไงครับแก้สวยไม่สวยอย่างนี้ ตีออกครับแม่ไม่ทันกะแรงแล้วครับ บอลออกไปแล้วครับ เล่นไม่ชัวร์แบบนี้มีหวัง แพ้ครับได้เก็บบอลลงตะข่ายแน่นอน เสิร์ฟไปที่แนวหลังและลูกนี้เล่นได้ครับต้องปัดมาเร็วครับ ตั้งให้และวันวิภาตบสวนไปที่ตัวเดิมครับ แม่ ไม่ค่อยมาซ้อมแล้วครับ รับพลาดอย่างนี้ครับ รุ่นพี่เซ็งเลยครับ ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ววันนี้ เสิร์ฟกินรัวๆเลยครับประวัติรัตน์มาที่แนวกลางครับ ลูกนี้ต้องตั้งเล่นกันใหม่และแก้ไปก่อนครับ อันเดอร์ติดตัวแต่ยังข้ามไปครับวันนี้ต้องเป็นสลาวุธครับ number one ครับแม่ ตีไม่ลงครับ ยังไงครับแม่พลิกเล่นยอดไปที่แดนหลังและตบสวนครับแม่วัยรุ่นใจร้อนครับ วันนี้อากาศร้อนและ ใจก็ร้อนตามครับแม่รับได้ดีและลูกนี้เป็นสลาวุธต้องแก้ไปก่อนครับ ทิศทางบอลไม่เข้ามือตบแล้วครับแต่รัตนันจะสวนไปแม่ ลูกนี้ครับรับมือเดียวอย่างนี้ประมาทครับ เล่นรับมือเดียวแบบนี้ เพื่อนร่วมทีมเล่นต่อยากเลยครับ เนื่องจากทิศทางบอลไม่ชัวร์ครับ ประวันรัตน์เสิร์ฟไปที่ตัวหลังแม่เล็งตัวเดิมครับ อันตรายจริงครับสลาวุธแม่ ไม่ top form ครับวันนี้ เล่นไม่ออกครับ แดดก็ค่อนข้างร้อนครับวันนี้นักกีฬาจะโดนแสงแยงตาหรือไม่ครับเป็นข้อสงสัยในสนามวันนี้ครับ ประวันรัตน์เสิร์ฟข้ามไปลูกนี้ให้กับแนวหลังแม่ลงครับ ต้องเข้าไปช่วยอุดแนวหลังแล้วครับอย่างนี้เล่นลำบาก ถ้าจะให้ดีตัวรับ ต้องแน่นครับเปิดบอลได้ ตั้งบอลได้มีโอกาสโจมตีสวนครับ สกอร์ไหลรัวๆเลยครับสำหรับทีมหญิง วันนี้ครับผมแหมได้เปรียบในหลายๆอย่างครับทั้งทำเลและนักกีฬาครับ ทักษะที่ดีกว่าเยอะแม่บอใหญ่แล้วครับ และรุ่นพี่ก็ยังยืนเกาหัวครับไม่เข้าไปช่วยอุดครับอย่างนี้ เสิร์ฟไปที่แนวหลังแล้วแม่ ออกสักทีครับ สมดังใจทีมชายครับแหมภาวนาให้ออกแต่โดนไปแปดลูกแล้วครับ อย่างนี้ตามลำบากครับ ทีมหญิงยังวนเสิร์ฟไม่ครบทีมเลยครับผมวันนี้ มาที่แนวข้างและจะสวนด้วยหรือเปล่าครับ under ไปง่ายๆครับเล่นอย่างนี้เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ ตั้งค่อยๆและแหม เอาข้ามเลยครับโอ้โห รับอย่างนี้ครับแหมเลิกลากกันทั้งทีมครับอย่างนี้ เซ็งแล้วครับเซ็งกันใหญ่ครับวันนี้เล่นไม่ออกครับทั้งพี่ทั้งน้องเลย ออมอารยาเสิร์ฟข้ามไปที่แดนกลางครับและตั้งมาจังหวะนี้จะตีสวนหรือเปล่าครับแหมวันนี้ตีโดนครับ นายชิวนิวชายครับ หลังจากที่เมื่อวานพลาดติดต่อกันเกือบห้าลูกครับแม่ตบอีกแล้วครับวันนี้ แรงดีจริงๆครับ เหมือนเครื่องจะติดแล้วครับทีมชายเล่นเข้าขากันดีครับแม่รีบตีไปครับแม่ผมผู้บรรยายยังดูออกเลยครับว่ารีบตีครับ จังหวะไม่ได้ครับไม่ค่อยมาซ้อมครับวัชริศ ตั้งให้แล้วสลาวุธแม่ เข้ามาเกือบไม่ทันครับ ตบสวนย้อนไปแล้วแม่เซตลูกนี้นิ่มๆเลยครับจะโจมตีหรือเปล่าโห อย่างนี้ก็เข้าทางวันวิภาแล้วครับสวนกลับไป ยอดไม่ข้ามครับ ห่างซ้อมมานานน้ำหนักบอลไม่เคยชิน ถอยหลังไปสุดกำแพงเลยครับ และวิ่งเข้ามาเสิร์ฟมาที่แดนกลางครับ เซตหยอดไปที่ ยังทันครับ ยังดีที่ทุ่มเทเข้ามารับครับ รัตนานตั้งให้แล้ววันวิภากระโดดตีมาแหม่พลิกเน็ตครับ ลงแดนตัวเองครับผมน่าเสียดายจริงๆสกอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบสามต่อห้าครับผม แหม่ ตามแปดแต้มไม่ใช่เรื่องตลกครับโอ้โห นำเข้าหน่อยทำเขินเลยครับ เล่นแบบนี้นี่โดนตามเอาได้ง่ายๆนะครับระวังไว้ เปลี่ยนภูมิออกและเป็นนาโอเข้าแทนครับวันนี้เสิร์ฟสูงมาแล้วจังหวะนี้ตั้งให้และแม่เล่นเร็วครับ นาโอเข้ามา support เกมได้ดีครับแม่ตบสวนเลยครับอย่างนี้ เล่นค่อนข้างเสี่ยงครับกล้าแรกเลยครับ ทีมมัธยมชายเนื่องจากทักษะสู้ไม่ได้ครับ ต้องเอาแรงเข้าแลกครับวันนี้ เทคนิคการเสิร์ฟ ค่อนข้างเป็นเรื่องที่จะสำคัญครับ ถ้าเสิร์ฟดีนี่รับรองว่ากินสกอร์รัวๆครับ ตั้งบอลมาให้ลูกนี้นะโอชงให้นิวแล้วแม่ รับได้ดีครับวันนี้มือไวครับ มาที่แดนหลังข้ามมาแล้วครับ ตั้งสวยๆอย่างนี้แหมแก้ไปก่อนครับยังไม่มั่นใจฝีมือตัวเองครับตั้งมาให้อีกครั้งหนึ่งครับตบแม่พลาดแล้วครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ต่อเจ็ด ครับคุณผู้ชม และ รัตนันได้เสิร์ฟครับ ตัวเต็งเรื่องทักษะการเสิร์ฟของโรงเรียนครับ ถ้านับเฉพาะ นักกีฬาหญิงเธอคงเป็นนักกีฬาที่เสิร์ฟได้ค่อนข้างดีที่สุดครับ ไปที่แดนหลังแม่ อร่อยเหาะเลยครับ รับประทานลูกบอลเป็นอาหารเย็นครับวันนี้ เข้าหน้าแบบนี้มีเขินกันบ้างแล้วครับ ภาพจับที่รัตนันครับวันนี้ กระโดดเสิร์ฟไปแล้วให้กับวัชริศแม่ เสิร์ฟอัดหน้าอย่างนี้ครับเซตไม่ขึ้นเลยครับ งัดไม่ขึ้นครับลำบากแล้วครับอย่างนี้ ทีมชายเราเล่นแบบไม่มั่นใจครับ รัตนันเสิร์ฟข้ามไปลูกนี้เปิดได้ครับ เล่นข้ามมาให้กิ่งและกระโดดแม่ซัดเลยครับ โอ้โหเล่นแบบนี้ครับ อันตรายครับบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่ชัวร์จริงนะครับ เสียครับผม เสิร์ฟเป็นลูกที่สามครับโด่งออกไปแล้วครับผมแม่ กะแรงไม่ถูกครับ ตีไปตีมายิ่งแรงครับ แม่ ไม่ทันได้มองครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อสักครู่นี้ เอาเป็นว่าฝ่ายหญิงพลาดแล้วกันครับ เสิร์ฟข้ามมาย้อยและลงตัวตั้งพอดีครับแม่ กิ่งแก้กลับไปและสลาวุธหวดเต็มข้อไหมครับแม่ ผัดไม่มั่นใจครับ นี่ของจริงต้องงี้ครับ แต่ว่าบอลโด่งไปหน่อยละครับ ถ้าไม่ลงสนามนี่ก็ ไม่ได้สกอร์แล้วครับ เล็งมาที่ประวันรัตน์และตั้งให้ลูกนี้รัตนานต้องเซตพุ่งไปที่ตัวกลางครับ ชงมาอย่างนี้แหมไม่สวนครับ เล่นกันง่ายๆโต้ไปโต้มาแต่มีจังหวะโจมตีครับแหมมาแล้วครับ ถ้าตบได้แบบนี้รัวๆแล้วก็รับรองครับทีมชายไม่มีสิทธิ์ชนะครับ ตีสวนเข้าไปแม่แป๊กครับแต่ว่ารับให้ครับเหมือนบอลจะออกแล้ว แต่ยังไม่ลงสนามครับนักกีฬาต้องเอาชัวร์ไว้ก่อน เคาะย้อนมาให้ฝั่งหญิงและ <laughs> กระโดดตบเลยครับ นิดเดียวครับ โอ้โห ลูกนี้ damage แรงครับ แต่ว่า ด้วยจังหวะกระโดดครับตบบอลไม่ข้ามสนามครับ บอลเสิร์ฟของวันวิภาและลูกนี้ย้อยไปที่แดนกลางตั้งให้นะโอครับและกระโดดซัดเลยครับแหม่บอลมาเบาครับ ง้างตบสแลงเลยครับ ตีมาอย่างนี้ครับบอล โด่งครับ รัตนันต้องแก้ไปแล้วแม่ใจร้อนครับวัยรุ่น ตั้งมาให้นิวกระโดดซัดอีกทีครับแม่แรงดีจริงๆครับ สกอร์อยู่ที่สิบเก้าต่อสิบเอ็ดครับ ตั้งให้และสลาวุธแหม่ได้ส่วนครับ เป็นรัตนันครับโจมตีกลับครับแหม่ ถ้าไม่พลาดเองนี่สกอร์กินรัวๆเลยครับ เล่นพลาดค่อนข้างบ่อยครับทีมชายไม่ได้สกอร์จากการ ตบลงคู่ต่อสู้เท่าไหร่ครับ ได้จากความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามมากกว่าครับ แม่ ตีตวัดข้อมือไปให้และสวนกลับมาที่แดนหลังนะโอรับ ตั้งให้วัชริแต่แม่ข้ามมาแล้วครับเล่นไม่ชัวร์อย่างนี้ครับสวนกันไปสวนกันมา ชุลมุนครับแม่โยกไปที่แม่เหมือนจะโดนนิ้วหรือเปล่าครับ ไม่โดนครับ การเล่นแบบนี้แสดงว่ามั่นใจ ตั้งให้และพี่มนรัตน์แม่ เล่นง่ายๆครับ ย้อนมาอย่างนี้ยังแม่ดันทุลังตีครับแต่แม่เล่นพลาดเองครับ ถ้าทีมหญิงไม่พลาดเองนี่สกอร์คงจะจบเกมไปแล้วครับเหลืออีกหกแต้มเท่านั้นครับจะเป็นเกมของ ฝ่ายหญิงครับ ตบสวนกันไปแม่เล่นพลาดรัวๆครับ ทีมหญิงได้สกอร์ ไม่ได้สกอร์เลยครับ ตั้งมาให้จังหวะนี้รัตนันตบสวนไปแม่โดนนิ้วครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับพี่มนรัตน์ แขนหมดแรงแล้วครับ ต้องไปเติมขนมปังนะจุ๋มหน่อยแล้วครับ เอาน้ำตาลเข้าเส้นแล้วจะมีแรงครับวันนี้แม่ตั้งมาให้ กับเพื่อนและต้องแก้ไปก่อนแม่เล็งซะนานเลยครับ เสิร์ฟมาที่แดนข้างแล้วแม่งัดเข้ามาในสนามทันครับต้องแก้ไปก่อนแล้วมาที่แดนหลังเล่นสั้นๆง่ายๆได้ใจความไหมครับแม่ ง่ายเกินครับง่ายแบบนี้ต้องโดนสวนกลับไปยากๆครับ โดนบล็อกครับ จังหวะบล็อกค่อนข้างสวยครับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่า ชมไม่ทันไรครับทีมชายเสิร์ฟพลาดเลยครับ เสิร์ฟมาที่แม่ เล่นพลาดเองครับผมแหมจะโดนตามทันหรือเปล่าครับ ยี่สิบสองต่อสิบแปดแล้วครับแหมอีกสามแต้มครับจากแปดแต้ม
แสบตา นายผิดประเภทมันผิดประเภทแล้วนะ
กลับมาจากช่วงพักเบรกครับ สลาวุธได้เสิร์ฟและเอาชัวร์ครับ มาที่แดนกลางอย่างนี้ข้ามเลยครับ เล่นตั้งมาให้วัชริตต้องตีแก้กลับไปเซตโด่งมาลูกนี้ แม่เล่นไม่ข้ามครับโดนตามแน่นอนครับอย่างนี้ ถ้าฝ่ายชายพลิกมาชนะแล้วก็ ฝ่ายหญิงมีหวังแม่ เขินกันบ้างแล้วครับ โดนจี้ตูดมาแล้วครับอีกสามลูกเท่านั้น เล่นลูกนี้มาจ่าตั้งให้กิ่งและ ไม่โจมตีครับไม่ตบแล้วครับ วันนี้ไม่กล้าเล่นครับพาพิมล ขอไปครับนักกีฬาชื่อพิมลรัตน์ครับ น้องจ๋าป สี่ อ๋อมอารยาได้เสิร์ฟครับแหม่ ไม่ข้ามครับแหม่ โดนแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยครับคนนี้ เธอเป็นคนขี้อายแล้วครับ และก็ แม่ เขินมาเขินกลับครับ กลัวน้องจะอายแล้วครับพี่เสิร์ฟไม่ข้ามเป็นเพื่อนเลย บอลเล่นของกิ่งครับเสิร์ฟมือบนไปแล้วแม่ เล็งไม่ตรงครับ ข้ามแต่ว่าไม่ตรงก็ไม่ได้สกอร์แล้วครับ เป็น set point ครับลูกนี้ ตั้งมาและ under ไปครับง่ายๆ ลูกนี้โอ้โหตบสวยครับ ชะลูตะข่ายลงมาเลยครับอีกสองแต้มไม่ใช่เรื่องน่าลุ้นแล้วครับ ถ้าเล่นได้แบบนี้อีกสองลูกครับรับรองว่า พลิกพลิกชนะได้แน่ครับ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองครับ โอ้โหเล่นสวนไปงี้แม่ ตบมาไม่ชัวร์เกมเลยครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองครับเป็นฝ่ายมัธยมหญิงชนะครับวันนี้มีน้องประถมมาคละด้วยสำหรับเกมการแข่งขันวันนี้ครับค่อนข้างจะสนุกสนานครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องธนวัฒน์สอนคำด้วยครับวันนี้ ลาไปก่อนกับภาพนักกีฬาครับผมแหมอันนี้งานดีเลยครับ ถ้าคนที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูคลิปเลยครับ ต้องเรียกเรตติ้งหน่อยครับวันนี้ จบคลิปไปที่ยี่สิบสองนาทีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ